ยินดีต้อนรับสู่ไอเดีย DIY ทำเองได้ง่ายๆค่ะ คลิปนี้นะคะเราจะมาทำลิปบาล์ม EOS สีพิเศษใช้เองกันค่ะ ก็จะเป็นลิปบาล์ม EOS ที่เราจะทำเป็นสีชมพูมุกลายจุดสีขาวหน้าตาน่ารักแบบนี้ค่ะ ก่อนที่จะทำนะคะ เราจะมาดูอุปกรณ์ที่เราจะต้องเตรียมกันก่อน อุปกรณ์อย่างแรกเลยนะคะ ก็จะเป็นลิปบาล์ม EOS 1 กระปุก ซึ่งเราเลือกใช้เป็นกระปุกสีชมพู และเนื้อลิปบาล์มด้านในเป็นเนื้อสีขาว หรือว่าจริงๆแล้วนะคะ เราอาจจะใช้ลิปบาล์มชนิดอื่นๆก็ได้ เช่นลิปบาล์มน้ำมันมะพร้าว หรือว่าสีผึ้ง หรือว่าอาจจะใช้ลิปบาล์มแท่งจากยี่ห้อลาเบโลก็ใช้ได้เช่นกันนะคะ อุปกรณ์ถัดไปก็จะเป็นถ้วยผสม ซึ่งเราจะเลือกใช้เป็นถ้วยเซรามิก ที่เราสามารถนำเข้าไมโครเวฟได้นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องอุ่นลิปบาล์มให้เป็นของเหลว หลังจากนั้นเราก็มีสีผสมเครื่องสำอาง ซึ่งเราเลือกใช้เป็นสีชมพู หรือว่าจริงๆแล้วเราอาจจะเลือกใช้เป็นสีอะไรก็ได้ตามใจชอบนะคะ ไม่จำเป็นต้องเป็นสีชมพู แล้วเราก็ควรจะต้องมีมีด และไม้ไอติมแท่งสำหรับคนนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราจะแกะกระปุกลิปบาล์มออก โดยเราจะใช้มีดค่อยๆแงะตรงรอยต่อนะคะ ตรงขั้นตอนนี้เด็กๆควรจะขอให้ผู้ปกครองช่วยนะคะ สังเกตดูดีๆนะคะ นี่เป็นกระปุกลิปบาล์ม กระปุกด้านล่าง และชิ้นส่วนตรงที่เรากำลังจะแงะขึ้นมาจะเป็นฝาตรงส่วนตรงกลางนะคะ เราจะต้องค่อยๆใช้มีดแงะตรงรอยต่อตรงนี้ค่ะ แงะแล้วก็เปิดขึ้นมา เราก็จะได้กระปุกด้านล่างและชิ้นส่วนตรงกลาง ตรงนี้นะคะ ตอนนี้นะคะเราก็จะได้ชิ้นส่วนทั้งหมด 3 ชิ้นส่วน คือฝาด้านบน ฝาด้านล่าง และส่วนยึดตรงกลาง ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะต้องแกะเนื้อลิปบาล์มออก เราก็จะเริ่มจากด้านล่างตรงนี้นะคะ ค่อยๆแคะออกมา หลังจากนั้นเราจะปั้นให้เป็นเม็ดเล็กๆกลมๆ เราก็วางเรียงเอาไว้ในถ้วยค่ะ พอวางเรียงเสร็จแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไป เราจะแกะ เนื้อลิปบาล์มที่เหลือใส่ลงไปในถ้วยผสมนะคะ เนื้อลิปบาล์มทั้งหมดตรงนี้นะคะ เราจะต้องใช้มีดค่อยๆแซะ แล้วก็ใส่ส่วนผสมทั้งหมดลงไปในถ้วยค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็นำไปอุ่นในไมโครเวฟประมาณ 30 วินาทีจนละลายนะคะ ในขั้นตอนต่อไปเราก็จะผสมสีเครื่องสำอางใส่ลงไป คนจนเข้ากัน พอสีเข้ากันดีแล้วเราก็จะประกอบกระปุกลิปบาล์ม และเทลิปบาล์มที่เราผสมไว้ตามลงไป เราควรที่จะเทลิปบาล์มให้ล้นเหนือจาก ฝาตรงส่วนกลางสักเล็กน้อยนะคะ เพื่อที่จะได้เป็นตัวยึด ลิปบาล์มเข้ากับฝาส่วนกลาง หลังจากนั้นเราจะนำไปแช่ตู้เย็นสักประมาณครึ่งชั่วโมงหรือว่า1ชั่วโมงหรือว่านานกว่านั้นก็ได้นะคะ พอแช่ตู้เย็นจนลิปบาล์มแข็งตัวแล้วนะคะ เราก็จะประกอบฝาด้านล่างเข้าไป แล้วก็กดให้แน่น แบบนี้นะคะ นี่คือฝา ด้านล่าง เราจะเห็นรอยต่อตรงนี้นะคะ เราก็จะค่อยๆประกอบเข้าไป แล้วก็กดให้แน่นค่ะ แล้วเราก็จะกลับด้านและเปิดฝา เท่านี้เราก็จะได้ลิปบาล์มสีชมพูลายจุดน่ารักน่ารัก ที่เราสามารถทำเองได้ง่ายๆ ไว้ใช้เองแล้วค่ะ เราหวังว่าคุณผู้ชมคงจะได้รับความสนุกจากวิดีโอของเรา คุณผู้ชมสามารถติดตามรายการของเราได้ทาง YouTube Channel และสามารถกด Subscribe ได้ฟรี เพื่อที่เราจะได้แจ้งข่าวคุณเป็นคนแรกเวลาที่เรามีวิดีโอใหม่ๆ และเราอยากให้คุณผู้ชมช่วยแชร์วิดีโอนี้ให้กับเพื่อนๆของคุณ เพื่อที่เพื่อนๆจะได้มาสนุกกับเราด้วย ขอขอบคุณที่ชมรายการไอเดีย DIY ทำเองได้ง่ายๆ แล้วกลับมาพบกับเราได้ใหม่ในวิดีโอหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ